อโหสิกรรมบทสุดท้ายก่อนลาจาก ปลดปล่อยวิญญาณเขา หรือช่วยเราให้รอดตายจากความเจ็บปวด สวัสดีครับ คำว่าขอโทษ หรืออโหสิกรรม ตอนมีชีวิตอยู่มักพูดได้ยาก แต่กลับเป็นคำที่มีค่าที่สุดในวินาทีสุดท้ายของชีวิตครับ คนโบราณสอนเราเสมอว่า หากมีใครมาขอขมาลาโทษก่อนสิ้นใจ ให้รีบรับไว้เถอะครับ อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันเลย เพราะเชื่อว่าการอโหสิกรรม คือการตัดบ่วงกรรมไม่ให้ผูกมัดกันข้ามภพข้ามชาติ เปรียบเหมือนการตัดโซ่ตรวนให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ หากไม่อโหสิกรรม วิญญาณผู้ตายอาจไปสู่สุคติไม่ได้ เพราะจิตยังห่วงพะวง ส่วนคนเป็นก็ต้องทนทุกข์อยู่กับไฟแค้นในใจ ในมุมมองจิตวิทยาสมัยใหม่ อธิบายเรื่องนี้ได้น่าสนใจครับ ความแค้นเปรียบเหมือนเรากำถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ หวังจะปาใส่คนที่เกลียด แต่มือเราเองนั่นแหละครับ ที่จะไหม้ผุพองและเจ็บปวดที่สุด ก่อนถ่านจะถึงตัวเขาเสียอีก การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูก แต่มันคือกระบวนการปลดปล่อยทางอารมณ์ อนุญาตให้ใจเราวางความเจ็บปวดลง หากจากกันโดยยังมีเรื่องค้างคาใจ สิ่งนี้จะกลายเป็นบาดแผลทางใจ ให้เราต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าทำไมตอนนั้นไม่พูดดีๆต่อกัน หรือทำไมไม่อโหสิกรรมให้จบไป ดังนั้นการอโหสิกรรมในวาระสุดท้าย จึงไม่ได้ทำเพื่อส่งวิญญาณเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเยียวยาจิตใจของคนเป็น ให้ไม่ต้องแบกความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ช่วยให้เรารอดตายจากความทุกข์ระทมใจนั่นเองครับ สุดท้ายนี้หากวันนี้ยังมีโอกาส ขอให้ลองฝึกใจให้รู้จักการปล่อยวางครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสบายใจ มีสติที่เข้มแข็ง และมีความสุขในทุกๆลมหายใจเข้าออกครับ ฝากกดติดตามช่อง The Truth of Life เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเรียนรู้ความจริงของชีวิตไปด้วยกัน สาธุ สาธุ สาธุ